สวัสดีครับคุณแม่
ได้หยังอ่ะให้
สวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่คุณแม่
กูเหี้ยกูเสียอยู่นี่
โอ้ยโทษโทษคุณแม่โทษโทษ ฮะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไป สู้ผู้สู้คน มื้อนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว สำหรับการเลือกตั้งที่สิมาฮอด ฝากไว้จักคนในเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้จักเสียงแน่ไปรับใส่พี่น้องอยู่ในสภา ผ่านงบประมาณหลวงคือซื้อของลูกของหลาน ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนสิมาสร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาใหม่ พรรคชาติหน้าพัฒนาพี่น้อง ใจถึงพึ่งได้เข้าถึงเนื้อถึงโต เอิ้นใส่คือลูกคือหลาน มีการมีงานหยัง บ่ต้องให้บอก ผ่านหู้ปัญหา แก้ปัญหาตรงจุด เดี๋ยวสิไปเบิ่งแย่งพี่น้องเอง แต่ว่าอย่าลืม ฝากไว้จะคะแนนในแม่เอ้ยอย่าถิ่มอย่าป่าอย่าไล่ไล่ลูก พ่อใหญ่ผานงบประมาณหลวงพรรคชาติหน้าพัฒนาพี่น้อง
แม่นหากินยากลำบาก หาน้ำกินน้ำดินน้ำหญ้าไปพี่น้องเอ้ยจะมันเป็นจังได
สวัสดีครับผม
เอ้าแม่นหยังอีกล่ะ
สวัสดีครับ
แม่นหยัง
โอ้น้องสาวลาเฮ็ดหยังนี่นี่
เก็บเห็ด
โอ้เฮ็ดแท้ตัวนี่
เออจังสีล่ะมันอีหยังมันหมูมันกะแพง
เออ
ไก่กะแพง
โอ้ยบ่ยากจักเม็ด
อีหยังกะแพงหากินน้ำทงน้ำทาเป็นสี่ล่ะมาหยังล่ะพ่อใหญ่
มาฝากจักเสียงจักคะแนนแน่
ฝากหยัง
เออลงสมัยนี้ล่ะอย่าให้แพ้เพิ่น
โอ้
สิมาแก้ไขปัญหาบ้านเฮาแม่น
แก้ไขปัญหาจังได
โอ้ยแก้ไขขาดติดตกบกพร่องหมองใดก็สิมาแก้มาไขให้ตัวเนาะ
เอ้า
เออ คือว่า พ่อใหญ่
อืม
ผาน
อืม
ซื้อพ่อใหญ่เด้
เออ
พ่อใหญ่ผานงบประมาณหลวง
เออ
พรรคชาติหน้าพัฒนา
โอ้
เข้าถึงเนื้อถึงโตหูจักปัญหานี่เก็บเห็ดเป็นบ่
แม่น
เออ มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
บ่มีผู้ซอย
บ่มีผู้ซอย
เห็นบ่คันแต่ถ้าคนในครอบครัวยังอาศัยบ่ได้
เออ
พ่อใหญ่สิมาเป็นปากเป็นเสียงแทน
โอ้เจ้าถึงเนื้อถึงโตอีหลีตัวเนาะพ่อใหญ่
แม่นถึงเนื้อถึงโต
เออเจ้านี่
เนี่ยเก็บเห็ดซอย
เออ
เห็ดแทบดอกงามๆล่ะนั่นโอ้ยอดต้อนแล้วตอนนี้ติดปัญหาหม่องใดบอกกันน่ะมีปัญหาหม่องใด ฟังนโยบายพ่อใหญ่จักหน่อย
เออฟังว่า
การศึกษา มีลูกมีเต้า
มี เป็นได
หู้ปัญหา
จังได
บอกยากปากเปียกบ่
โอ้ยสุดอยู่หั่น
ก่อนสิไปโรงเรียนยากลำบากปานใด
ยาก
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
โอ้ยยากคัก
พ่อใหญ่มาแก้ปัญหาให้ เรียนจันทร์ฮอดศุกร์แม่นบ่ของเดิมหยุดเสาร์อาทิตย์
แม่น
บัดที่นี่เรียนแต่วันอาทิตย์หยุดจันทร์ฮอดเสาร์
หยุดจันทร์ฮอดเสาร์
แม่น
มีบาดนี่
เออ การศึกษาต้องบ่กระทบกับครอบครัว ถนนหนทาง มันบ่ดี
อืม
ลูกลังลาดให้เบิด
อืม
ลาดยางลาดบ่หนาเด้ลาดคานี่พ่อ
เอาขึ้นลาดหน่อยเถอะพ่อใหญ่
เดี๋ยวสิบ่มีแนวเฮ็ดสมัยหน้า
โอ้
นั่นล่ะ
เออ
แล้วยังนี่ติดขัดปัญหาหม่องใดบอกพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่แก้ให้บ่ได้เบิด
ติดขัดปัญหาอยู่นี่อันหญ้าอันหากินยากนี่ล่ะพ่อใหญ่หญ้ามันก็หลายหลาย
โถ่
อันยาฆ่าหญ้าก็แพงแพงจักสิเฮ็ดจังใด หาอยู่นี่หาผู้อันผู้ซอยไปถอนหญ้ามันออกซอยอยู่นี่จักสิเอิ้นผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งสิอาศัยผัว
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว
ฮะ
มาฮอดแล้ว
อีหยังมาฮอดแล้ว
ซอยเหลือประชาชนคือหน้าที่ของพ่อใหญ่ล้วน
เอ้าเจ้าสิซอยข่อยจังใด
ฮะ
เจ้าสิซอยข่อยจังใด
หญ้ามันหก
แม่น
ลกหญ้ามัน
เจ้าสิไปลกหญ้ามันซอยข่อย
เข้าถึงประชาชนเข้าถึงเนื้อถึงโต
เจ้าคือสิดีแท้พ่อใหญ่
อย่าปาก ช่วงนี้เขาเข้มงวด
อีหยัง
เกิบ
เอามาหยังหรอพ่อใหญ่
กาให้พ่อใหญ่แน่
เอาแม่นอีหยังกาให้พ่อใหญ่แน่เอาเกิบมากิ่งเดียวนี่นะ
ได้เป็นแล้วสิเอามาให้อีกกิ่งหนึ่ง
บาทนี่แจกเกิบกิ่งเดียว
เออ เอาถ้าข่อยแจกเจ้าสองกิ่งเจ้าสิเลือกข่อยบ่ข่อยสิฮู้เพราะว่าเจ้าเลือกข่อย เอากิ่งหนึ่งไปไว้ไปใส่ไปสอยพอได้เป็นปุ๊บมันบ่ล่ะหลังวันที่14 15นี้อันนี้ข้างขวา
อืม
ก่อนที่สิเลือกตั้งเอาข้างขวาไปพอตั้งแต่เลือกตั้งแล้วพ่อใหญ่ได้เป็นปั๊บ
อืม
พ่อใหญ่ก็สิเอาข้างซ้ายมาให้มึง
โอ้
อืม
โอ้เออเขาทาของเจ้าเด้อพ่อใหญ่
เอาแม่นละเนาะ
โอ้ที่แรกข่อยรักเกียรติให้เจ้าอยู่ว่าเจ้าเอาเกิบมาให้ข่อยกิ่งเดียว
อืม
ข่อยละว่ามันเจ้าว่าข่อยเป็นบ้าใส่เกิบกิ่งเดียวแท้ๆเจ้านี่มันอัจฉริยะอีหลีเด้อพ่อใหญ่
แม นเอ้าถ้าให้คู่หนึ่งเลยจักเขาสิเลือกบ่เลือก
ข่อยว่าเมิดผู้สมัครก็มีเจ้านี่ล่ะคิดได้ก่อนหมู่
ไป
ได้เป็นแล้วได้เป็นแล้วเอามาแจกแทนบ่อีกกิ่งหนึง
แก้ปัญหา แก้แค่
เอาสีเดียวกันบ่
แน่นอนแล้วนะเบอร์เดียวกัน
บัดนี้สิไปถอนหญ้ามันซอยข่อยบ่
ไปแก้ปัญหาตรงหญ้ามัน
ถึงตัวเจ้าคือแน่นอนแท้
เข้าถึงประชาชนแก้ไขให้มันตรงจุด หญ้ามันหกเอาสิไปเฮ็ดเขื่อนมันสิถูกต้องบ่
เออ
เออ
เออ เจ้านี่มันแน่นอนอีหลี
ว่าโอ้ยดอกงามขนาดนี้
เก็บหอดเฮ็ดซอย
แม่นมีผู้ใดมาหาเสียงจังซี่บ่
บ่
เออ
เอาเลยพ่อใหญ่นี่ละเต็มที่เลยบ่ต้องเกรงใจ
โอ้ย
ไม่ต้องเกรงใจ
ถามแน่ว่ามีผู้คือกูบ่เท่านั้น
บ่
แก้ปัญหาแก้ปัญหาตรงจุดตัวเนาะค่าปุ๋ยเป็นจังไดแพงบ่
แพงแพง
เอ้าบ่ยากดิคันพ่อใหญ่ได้เป็น
เออ
สั่งมาลงเลย ผู้ใดอยากได้ สิเอาจักคันรถก็ได้
อ๋อ ราคาย่อมเยาวันเถาะ
บ่ได้ซื้อได้หา
อีหลีน่ะ
เออ ป๊าด สิไปง้อหยัง ปุ๋ยเคมีสอบละ 1,700 1,800
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นพ่อใหญ่
บอกเทศบาลเลย
เออ
รถล่าหม่องใดดูดซ่วม เอามาเทใส่นาสูงให้เบิด งามคราวเดียวเขียวอ่องตองจ้า เอาปะ
โอ้ จังซั่นบ่พ่อใหญ่
เออ ยามดำนาตากลงนี่เขียวเหลืองขึ้นกับมือเลย
แมงวันสิบ่อัน หัวสั่นสาบหลาบอยู่บ่
เอา หลง หลงฟ้าว หลงฟ้าวแล้วเด้
โอ้ย ปีใดกูก็ได้เล่นตั้งแต่ขี้ ผู้อื่นเขาพากันไปเบิ่งหนัง ปีใดเฮาก็ได้เล่นแต่ขี้แต่ขี้ โอ้
พี่อามบ่ต้องจ่ม เดี๋ยวเฮาก็ดีขึ้น เชื่อละ
แม่นบ่เฟิร์ส
แม่นครับ
โอ้ย ดีเลย เว้ย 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 ผู้ใดนี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฝากไว้จักคนแน่ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว
เป็นหยัง
พ่อใหญ่ผานงบประมาณหลวง
เป็นหยัง เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่มื้อนี้
ใกล้สิเลือกตั้งแล้ว
โอ้ ใกล้สิเลือกตั้ง
มีสิทธิ์แล้ว มีแล้ว แม่นบ่ เป็นนักเรียนนักศึกษา
เป็นนักศึกษาครับผม
ปุ๋ยมันแพง
แม่น
บ่มีคนเฮ็ดเวียก
แม่น
บ่เป็นหยัง พ่อใหญ่มารับใช้ประชาชนอยู่แล้ว สูบ่ต้องเป็นห่วง สูไปนั่งเลย สูไปนั่ง สูไปนั่งเลย พ่อใหญ่เอง
โอ้ย
แต่ว่าอย่าลืมกาพรรคชาติหน้าพัฒนาเบอร์ 500 ไปเป็นสิทธิ์เป็นเสียงให้สูอยู่ในสภา การศึกษาบ่ต้องห่วง เรียนมื้อเดียวหยุดหก
เดี๋ยว ทางมือนี่ทางขี้เข้มเอาทางคุณไหม
สั่งได้ อยากให้เฮ็ดจังใด แบบใดสั่งได้
ทางพี่แม่ ทางคุณน้ำแม่ ทางคุณน้ำ ทางคุณน้ำ ทางพี่เข้ม
แต่ว่าบ่ได้มาหม่องเดียวนี่
ไปหนัง
พะยังสิไปหม่องอื่นอยู่
หาแนวกิน คือพ่อใหญ่ เราไปทางไหนเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย แนวกินก็หายาก โอ้ พอแล้ว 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 โอ้ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ มันแท้ตัวนี้ละ
อ้าว เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่ผานงบประมาณหลวง
ค่ะ
มื้ออื่นสิเลือกตั้งแล้ว ฝากไว้จักคะแนนจักหยังแน่
ค่ะ
เออ เฮ็ดหยังล่ะยะนี่
หาปลา
เอ้า ไปหยังกันสิได้มาหาจังซี่
หาจังซี่แล้ว
บ่มีแนวอยู่แนวกินซั่นบ่
แม่นแม่น
โอ้ย มาถืกคนถืกบ่อนถืกบ่อนแล้ว เออ
เป็นไงพ่อใหญ่ จะไปทางใด
มาหาเสียงนำลูกนำหลานนี่ล่ะ บ่ยากจักเม็ด มันมีปัญหาซั่นบ่ การอยู่การกิน
บ่ต้องมา บ่ต้องลงมา
ฮะ
บ่ต้องลงมา
เป็นหยัง
จะมาหยัง
เอาหาเสียงเข้าถึงประชาชน
มาติ
แม่น ถ้าเรียกพ่อใหญ่
เออ
ผ่านงบประมาณหลวงเป็นสส เป็นปากเป็นเสียงอยู่ในสภา แจกทันทีหลังจากผลประกาศแล้ว ต่อไปสิบ่อึดแนวอยู่แนวกิน
ของแท้
แม่น แจกไปเลยเกียร์ท่อ
อีหยังเกียร์
เกียร์กระท่อเกียร์สินเธาว์
อ๋อ
เอาไปเฮี้ยนละหนึ่งกระสอบ แล้วสิบ่อึดแนวอยู่แนวกิน
ค่ะ
แม่นกินข้าวกับเกียร์ก็ได้
สุดยอด
เออปีอย่าลืมพ่อใหญ่ผานเบอร์500
ค่ะ
ชาติหน้าพัฒนา อย่าลืมกาอย่าลืมหยังนะพ่อใหญ่ไปก่อน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ไปนี้ก่อนดอก
เพื่อองค์กร ล้วนๆ แก้ปัญหาตรงจุด สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ พ่อใหญ่ผานงบประมาณหลวง พรรคชาติหน้าพัฒนา เข้าถึงประชาชน เข้าถึงพ่อแม่พี่น้อง แล้วพี่น้องสิบ่ผิดหวัง พ่อใหญ่ผานเบอร์ 500 เบอร์ 500 เย้ สวัสดีครับคุณแม่
เฮ็ดหยังล่ะให้
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอยู่คุณแม่
กูเหี่ยวกูฉี่อยู่นี่
โอ้ย โทษ โทษคุณแม่ โทษ โทษ ฮะ โทษ โทษหลายๆ คุณแม่ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว คุณแม่หลามาเบิ่ง หลามาเบิ่ง คุณแม่ อันอย่าลืมกาลูกกาหลานนี่นะ เบอร์ 500 เด้อคุณแม่เด้อ สิมาแก้ปัญหาบ้านเฮา
เออ
ครับผม
เออ
เออ เข้าถึงเนื้อถึงโต เอิ้นใช้เอิ้นสอย สำบายมาก
เออ
คุณแม่
ให้โชคดีเด้อ
ครับ ครับ คุณแม่ครับผม
เออ อ่ะ อ่ะ เออ เออ อ่ะ อ่ะ โชคดี
ไปเด้อแม่เด้อ มื้ออื่นเด้อแม่เด้อ
เออ อ่ะ
อย่าลืมเด้อแม่เด้อ
ครับ ครับ ครับ
ผาน ผาน เบอร์ 500 เด้อแม่เด้อ
เออ
โอ้ย บ่มีแนวให้แม่นะมื้อนี้ เดี๋ยวสิเอามาให้เด็กๆ เด้อแม่เด้อ ไปก่อน โอ้ย โทษ โทษเด้อคุณแม่
กูขี้กูถ่าย
กูเหี่ยวอยู่มันก็เข้ามาหากู ไม่หาเสียงจังไดมันจะมาอุบายอุบายแท้